สวัสดีครับผมวันนี้เรามาทำเกี๊ยวห่มผ้า หรือว่าเกี๊ยวหมูปูอัดไว้กินกันนะครับผมสูตรวันนี้ทำง่ายมากเลยครับก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ วัตถุดิบที่ใช้ครับก็จะมีแผ่นเกี๊ยวนะครับ มีปูอัดครับมีหมูบดวันนี้หมูบดของพี่นะครับพี่จะซื้อเป็นหมูบดปรุงรสสำเร็จรูปมาเลยนะครับผมจะได้ไม่ต้องเตรียมวัตถุดิบหลากหลายอย่างนะครับเดี๋ยวเรามาพับแผ่นเกี๊ยวกันครับขั้นตอนแรกก็นำแผ่นเกี๊ยวมาก่อนครับ1แผ่นหลังจากนั้นก็นำหมูบด ตักลงมาใส่แผ่นเกี๊ยวแบบนี้นะครับปาดๆให้ทั่วแผ่นเกี๊ยวเลย เมื่อทั่วดีแล้วนะครับเราก็นำปูอัดมาวางไว้เลยครับวางเป็นแนวเฉียงแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็พับแผ่นเกี๊ยวอีกฝั่งหนึ่ง ประกบมาใส่กับปูอัดนะครับฝั่งที่เหลือก็ พับให้ประกบกันเลยครับผม แบบนี้นะครับ จานที่จะใช้ในการนึ่งนะครับวันนี้เราจะทาน้ำมันลงไปก่อนครับเพื่อไม่ให้เกี๊ยวติดกับจานแล้วก็ติดกันนะครับผม ทาลงไปบางๆพอนะครับ หลังจากนั้นก็นำเกี๊ยวที่เราพับไว้มาวางลงไปเลยครับ ชั้น2นะครับที่เราจะนำแผ่นเกี๊ยวมาวางนะครับพี่บิ๊กแนะนำให้ทาน้ำมันบริเวณกรอบสีแดงนี้นะครับผมเพื่อไม่ให้เกี๊ยวติดกันด้วยนะครับ จากนั้นก็ทำให้ครบเลยครับ เมื่อครบแล้วเราก็จะนำเกี๊ยวห่มผ้านะครับผมไปนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นหม้อนึ่งประยุกต์ของพี่บิ๊กเองนะครับผมวันนี้พี่บิ๊กจะนึ่งด้วยไฟกลางนะครับเปิดเตาแก๊สได้เลยครับหลังจากนั้นก็วางจานของเราลงไปครับผม นำฝาหม้อมาปิดไว้ครับ วันนี้เราจะนึ่งด้วยไฟกลางเป็นเวลา 15-20 นาทีนะครับหรือใครจะนึ่งไฟแรงก็ได้นะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นเวลานึ่งต้องเผื่อเวลาให้หมูบดของเราชั้นล่างๆนะครับผมหรือว่าชั้นกลางๆสุกด้วยนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปนะครับเราก็สามารถเช็คความสุกของหมูได้นะครับว่าหมูสุกดีหรือยังนะครับ หลังจากนั้นก็เปิดฝาหม้อออกเลยตอนนี้นะครับเกี๊ยวห่มผ้าของเราก็สุกแล้วนะครับสามารถเทน้ำที่อยู่บนจานออกได้เลยครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็นำมาเสิร์ฟได้เลยวันนี้พี่บิ๊กจะกินคู่กับน้ำจิ้มไก่นะครับใครพอมีเวลาก็อาจจะทำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ตกแต่งด้วยผักชีสักเล็กน้อยครับ โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวครับผม ตกแต่งด้วยผักชีอีกสักรอบนึงครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเกี๊ยวห่มผ้าของเราหรือว่าเกี๊ยวหมูปูอัดนะครับเดี๋ยวเรามาลองกินด้วยกันครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับผม นี่เลยนะครับ พี่บิ๊กก็ได้กินแล้วนะครับรสชาติก็หอมอร่อยสุดๆเลยครับผมเพื่อนๆก็ลองนำสูตรนี้ไปทำตามได้เลยนะครับทำง่ายมากๆเลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับพี่บิ๊กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่บิ๊กด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ